เมื่อดวงของฮุนเซนมันตก มันก็มีดวงอีกคนหนึ่งขึ้นมาแทน จริงๆดวงคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นพลเอกเตียบัน แต่เนื่องจากว่าเตียบันอายุ แปดสิบเอ็ด แล้ว สุขภาพไม่ไหว พอไม่ไหวทำยังไง คนที่กำลังจะเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของเขมรกลายเป็นพลเอกเตียเซียฮา พลเอกเตียเซียฮาเนี่ยเป็นใคร ก็เป็นลูกในไส้ของท่านเตียบัน ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ภาษาทั่วไปเขาบอกว่าคนนี้แหละจะมาจัดการฮุนเซน แต่ก็ฮุนเซนก็กลัวมากนะ ไปปลดนายพล สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นายพล นายพลเหล่านั้นเป็นผู้คุมกำลังทั้งหมดเลย เป็นทหารของเตียบัน แต่ฮุนเซนมันขี้กลัวมันปลดทิ้งหมดเลย และเอาทหารทหารพิทักษ์ตัวเองไปไปดำรงตำแหน่งเพื่อไปบัญชาการกองพัน แล้วมันจะไปได้หรอ แค่คิดก็ผิดแล้ว นี่คือเรื่องของหมอดูหานุวัฒน์อีกคนนี่ก็ดูฟรีเหมือนกัน รู้จักสินแสเข่งใช่ไหมหมอดูชื่อดังแหละครับ สินแสเข่งนี่ดูสั้นๆ ท่านบอกว่าฮุนเซนกำลังจะวิบัติ วิบัติเป็นภาษาธรรมะแปลว่ากำลังจะพินาศวอดวายหรือวายวอดอ้าวแล้วแต่จะแปลเอา ขณะเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศ ท่านนายกรัฐมนตรีประเทศเขมรไม่ใช่เขมรสิประเทศจีน ท่านนายกหวังอี้ก็ไปประชุมกันที่ประเทศมาเลเซีย และไปเจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนายมาริส เสงี่ยมพงศ์พอไปเจอกันท่านหวังอี้ก็บอกว่ากรณีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันระหว่างไทยกับเขมรน่ะทางประเทศจีนขอบอกนะว่าจีนต้องการให้สองประเทศคืนดีกันซะพูดง่ายๆก็คือจีนขอยืนอยู่ฝ่ายเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้คือคำพูดของของรัฐมนตรีจีนกับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยพูดกันสองต่อสองพูดเสร็จนายกหวังยี่ก็ไปคุยกับรัฐมนตรีของประเทศประเทศฮุนเซนน่ะเขมรน่ะท่านพูดในทำนองที่บอกว่าอยู่ดีๆไม่ว่าดีคุณไปทะเลาะกับประเทศไทยทำไมและท่านก็บอกว่าไอ้พวกลักลอบเข้าเมืองเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมายน่ะพฤติกรรมอย่างนี้มันเป็นโจรเลิกซะสินค้าเถื่อนหนีภาษีก็อย่าเข้าไปและก็ฟอกเงินฟอกเงินอะไรต่างๆน่ะก็เลิกซะคือพูดในภาษาเราก็คือท่านนายกของประเทศจีนไอ้เรียกตัวแทนประเทศเขมรมาเคาะหัวแหละเหมือนหลวงพ่อคูณน่ะ